เดินขึ้นไปกี่โลเลย
ครับครับ
จริงด้วย ทำดังไปจริง
ประมาณ
เออเหนื่อย ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว ไม่มาครับเนี่ย ทริปขึ้นดอยของจริง ไม่มาแล้ว
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
กำลังจะลงแล้ว
ฮะ
กำลังจะลงแล้วครับ
ลงแล้วนะครับ
จะกลับแล้วครับ
ของกินมีครบนะ ไปนอนที่ลานจอดรถกัน
ครบครับ กลับลงไปดีกว่าอันนี้ซัมแฮกใช่ไหมครับ อ่ะลุยต่อครับ
ไม่ใช่สามแหกพี่ นี่สามแหกแหก
โอเค
ดับเบิลเลย เส้นทางยังยาวไกลลุยต่อไป นี่ก็เปิ้นอุ้มบากขึ้นหมดเลยเนี่ย
นี่มันแบบ เราชราแล้วใช่ไหม
ผมไม่อยากจะพูดเลย
ว่า
ทริปนี้นะ สองทริปอะอยากเห็นหน้าคนคิดมากเลยว่าใครเป็นคนคิดสถานที่บ้าง
จะทำอะไรกับมัน
ตั้งแต่ทริปแรกนะพี่ทริปเมื่อวานนะไอ้กัลยา ทางเข้านี่โอ้โหย ไม่แปลกใจว่าทำไมคนไปแล้วถึงไม่อยากไปอีก
จะทำอะไรกับมัน
แล้วทริปนี้อีก
จะทำอะไรกับคนชวน
โอ้โหเดี๋ยวให้เจอก่อนพี่เดี๋ยวเจอก่อน
ไปก่อนเจอเดินต่อก่อน ขอเสียงใส่แข็งหน่อยครับ ขอเสียงใส่แข็งหน่อย
พี่เสียงอยากจะเสาสิ
กูกูแบกหลายอย่าง
น้องจากตากสองคนบอกนี่ยังที่สุดท้ายกับขโมย โอ้ยเหี้ย หายหายวะ
จะกินใบไผ่เหรอ
ผมว่าเดี๋ยวได้กินเป็นดงนะ
อันนี้นะครับเราก็เดินขึ้นไป หลังก็พายกระเป๋า
เสียงอยากจะเสาพี่
นี่ครับแบกถุงอีกต่างหาก ของกินทั้งนั้น เรื่องใหญ่ครับของกิน นี่ครับ
เหนื่อยๆมางี้นะครับดูวิว แล้วที่เหนื่อยมานะครับแม่งไม่ได้หายเลยเหนื่อยเหมือนเดิม
รีวิวครับ
เหนื่อยได้เหนื่อยดีเหนื่อยอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือซัมแฮกครับ
ตอนแรกคนส่วนมาก
รู้สึกไงบ้างครับ
คนส่วนมากนึกว่าเห็นวิวสวยๆนะครับว่าจะหายเหนื่อยแต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้สึกว่ามันไม่หายเหนื่อยเลย ไปลุยต่อไป
เขาบอกให้บริกรรมพุทโธพุทโธมาไม่ไม่ได้พุทโธเลยอ่ะ
แฮกแฮกแฮกอย่างเดียวเลยหนึ่งสอง ไป
โอ้ชูผ้าขาวเลย
ยก
ถ้าชวนจะมาอีกไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ขอบายครับ เหนื่อย ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว
ไม่ได้ครับเนี่ย
ทริปขึ้นดอยของจริง
ไม่มาครับ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
กำลังจะลงแล้ว
ฮะ
กำลังจะลงแล้ว
ลงแล้วนะครับ
จะกลับแล้วครับ
ของกินมีครบนะ ไปนอนที่ลานจอดรถกัน
ครบครับ กลับลงไปดีกว่าอันนี้ซัมแฮกใช่ไหมครับ อ่ะลุยต่อครับ
ไม่ใช่สามแหกพี่ นี่สามแหกแหก
โอเค
ดับเบิลเลยเส้นทางยาวไกลลุยต่อไป เนี่ยก็เพิ่นอุ้มบากขึ้นหมดเลยนะ
นี่มันแบบ เราชราแล้วใช่ไหม
ผมไม่อยากจะพูดเลย
ว่า
ทริปนี้นะ สองทริปอะอยากเห็นหน้าคนคิดมากเลยว่าใครเป็นคนคิดสถานที่บ้าง
จะทำอะไรกับมัน
ตั้งแต่ทริปแรกนะพี่ทริปเมื่อวานนะไอ้กัลยา ทางเข้านี่โอ้โหย ไม่แปลกใจว่าทำไมคนไปแล้วถึงไม่อยากไปอีก
จะทำอะไรกับมัน
แล้วทริปนี้อีก
จะทำอะไรกับคนชวน
โอ้โหเดี๋ยวให้เจอก่อนพี่เดี๋ยวเจอก่อน
ไปก่อนเจอเดินต่อกัน ขอเสียงใส่แข็งเลยครับ ขอเสียงใส่แข็งหน่อย
พี่เสียงอยากกระเสาสิ
กูกูแบกหลายอย่าง
น้องจากตากสองคนบอกนี่จะเป็นทริปสุดท้ายกับขโมย โอ้ยเดี๋ยว หายหายวะ
ไปกินใบไผ่เหรอ
ผมว่าเดี๋ยวได้กินเป็นดงเนี่ย
อันนี้นะครับเราก็เดินขึ้นไป หลังก็พายกระเป๋า
เสียงกระเสาพี่
นี่ครับแบกถุงอีกต่างหาก ของกินทั้งนั้น เรื่องใหญ่ครับของกิน เนี่ยครับ
เหนื่อยๆมางี้นะครับดูวิว แล้วที่เหนื่อยมานะครับแม่งไม่ได้หายเลยเหนื่อยเหมือนเดิม
ดูวิวครับ
เหนื่อยได้เหนื่อยดีเหนื่อยอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือซัมแฮกครับ ถามคนเดินนำไหมเนี่ยเดินนำมาก่อนเนี่ย
คนส่วนมาก
รู้สึกไงบ้างครับ
คนส่วนมากนึกว่าเห็นวิวสวยๆนะครับว่าจะหายเหนื่อยแต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้สึกว่ามันไม่หายเหนื่อยเลย ไปลุยต่อไป
ก็บอกให้บริกรรมพุทโธพุทโธมาไม่ไม่ได้พุทโธเลยอ่ะ
แฮกแฮกแฮกอย่างเดียวเลย
หนึ่งสอง
ไป
ชูผ้าขาวเลย
ยก
ถ้าชวนจะมาอีกไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ขอบายครับ
อีกคนไม่รู้ เดี๋ยวรอนับทีเดียวข้างบน นับผู้รอดชีวิต
ขออยู่ตรงนี้นะ